โอ้ย ให้ตายเถอะ จู่ๆก็สลบไปเนี่ยเหมือนมีใครมาทุบหลังเราเลยอ่ะ
นายนาย
โอ้ย
ลืมตาได้แล้วดิเราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เราอยู่กันว้า นี่มัน ตำตำรวจหัวไซเรนนี่ฉบับผอมเพรียวโอ้ my gosh
แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยรอบที่สองแล้ว
อ่ะ จำได้ว่าตอนนั้นกำลังเดินอยู่แล้วทิ้งขยะ ลงข้างทางไม่ลงถังขยะแล้วก็เหมือนมีใครมาทุบหลังเราตื่นมาอีกทีก็อยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
แล้ว อืม ฮะ
เฮ้ยกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วโฟกัสหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้เมื่อกี้
อย่าบอกว่าถูกกินไปแล้วอ่ะ
ยัง
ไม่นะน้องพี
โอ่
เอ้
ย
อ่า
เราว่าเราเราว่ายังหรอกเธอเธอ นายนายใจเย็นๆกันนายใจเย็นกันลองเรียกดูกัน
โอ๊ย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 
ก็
เฮ้
อะไรเนี่ยคุณตำรวจ
โอ้ยโฟกัส
โอ
โฟกัสเพิ่งเข้าห้องขังเหรอ
้
พี่ฟิล์ม
โฟกัส
โหพี่ฟิล์มอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโฟกัสจะหนีได้อยู่แล้วเนี่ยโอ้
แล้วทำไมตะโกนกลับมาได้อะโดนจับได้เออ
ไง
โอ้ใช่วิ่งไปเจอทางตันน่ะ
อ๋
โอ้โห
เกือบจะรอดอยู่แล้ว
อ
เราก็เคยมารอบนึงแล้วนะโฟ
เชียว ไม่เคยรู้จักกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ โดนจับด้วยรอบเนี้ย เราเผลอไปตดที่สาธารณะเลยเดี๋ยวมันจับมานี่ไง
อีเราก็ว่ากลิ่นอะไรเหม็นๆเราคิดว่าขยะเน่าอะเธอ
โอ้โห
เราว่าเราเนียนแล้วนะยังโดนจับได้อีก
ส่วนฉันก็อยากไม่ลงถังก็ดี
ไม่น่าเลยพวกเราเนี่ยอันเธอไปทำอะไรผิดมา
อ๋อฉันน่ะเหรอ ฉันไม่มีอะไรกินฉันเลยไป
เออ
ถังขยะมาแล้วฉันก็เจอปลาตัวเนี้ย
เออถูกจับ
อ๋อ
แล้วก็ถูกจับไปแล้วฉันก็วิ่งหนีทันนะแต่ฉันถูกจับนั่น
ฉันก็นึกว่าเธอไปดำอันเนี้ยอควาเรียมนั่นแล้วก็ไปเจอปลาฉลามกินหัวมาได้
เออ
นี่ไงปลาที่ฉันเจอในถังขยะเธอ
เออ
เอออ้าว
แล้วแล้วพี่บีมา
ฉันนะนะ แค่แบบทิ้งขยะไม่ลงถังแค่ปากระป๋องไปแล้วก็โดนรถมอไซค์มอไซค์ชนไปรถรถชนรถยนต์รถยนต์ชนไปรถ
ทำไม เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมหน้าคนนี้ดูคุ้นๆเนี่ยเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยน่ะ
มา
โฟกัสเป็นผู้ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่พวกเราจะเสียงดังกันนะเนี่ย
เออ
นี่มันตำรวจไซเรนนี่นะ
ใช่
เฮ้ยดูสิเราไม่ได้เจอคนไหนเขาผอมลงกันเนี่ยดูดู
ใช่
โอ้โหฉัน
โครงหน้าเขาดิ
ฉันอายเลยอ่ะ
ปาปาปา
มา
โอ
ฉัน้ว่านะเราอะ
ว่า
รีบออกจากที่นี่กันดีกว่า
เออ เราหาวิธีหนีกันดีกว่าอยากรู้จริงๆว่าที่นี่มันจะทางหนีเหมือนเดิมไหมน่าจะเหมือนเดิม
โอ้ยังไงเนี่ยดูสิปีเตอร์ยังอยู่กันครบเลย
ครั้งที่สอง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 
เออเราก็ครั้งที่สองเหมือนกัน
อ้าวสวัสดีโอ้โห
เหมือนเดิมเลยแสดงว่าการหนีก็ต้องเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราแมลงสาบสามตัวนี่เหมือนเดิมเลยเนี่ย
แต่ครั้งนี้เราจะต้องสนุกมากกว่าเดิม
เพราะว่า
ใช่
เพราะว่า
เรารู้แล้วว่าจะเจออะไร
เพราะว่า
เพราะ
บ้าง
ไม่รู้
ความจริงเราก็ลืมไปแล้วนะว่าทางออกเป็นยังไงอ่ะ
นี่ไงไปกันดีกว่าโอ้ยทางท่อนี้
อืม
เสียนมากอ่ะ
วายเสียยังไงโฟกัสเธอจะเสียหน้าเนี่ยเธอมารอบที่สองเธอตัวแตกกันอะ
เมื่อ เมื่อกี้ฉันไม่ได้บอกว่าฉันเซียนเย้โอ้โห
ไหน เฮ้ย บอกไว้เลยนะตำรวจใส่
อ้าวพี่พิมโดนที่ดักล้อรถยนต์
จะบอกว่าตำรวจไซเรนเนี่ยกับดักก็เดิมๆนะแต่ตายซะแล้ว
นะ
ฉันจำตรงนี้ได้ขึ้นใจเลยอ่ะ
ไอ้นั้นมัน ไอ้นั้นมันโต๊ะไฟฟ้าสำหรับให้คน
การ ทรมาน
ฉันรู้นะว่าตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นแน่ฉันไม่กลัวหรอก
สารภาพ นั่นคือ โอ้จะเจอผีโดนหลอกหลอนไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเธอพี่ฟิล์มก็ว่าเรารีบไปกันดีกว่า
วันนี้มันซอยเปี่ยวนี่
ซอยเปลี่ยวแต่เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า
ตายแล้วยังไม่ตาย
ยังผอมเพรียวเหมือนเดิมไม่มันผอมเพรียวผอมเพรียวอ้า
รอบสอง
มัวแต่เล่นเนี่ยมัวแต่เล่นเนี่ย ฮะ
เธอแหละมันจะเล่นอ่ะ
คิดถึงไงอยากอยากให้มาจับกันหน่อย
อ๋อ เข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จหน่อยอ่ะ นี่นะ พี่ฟิล์มกำลังเล่นกับตำรวจหัวไซเรนอย่างขมักเขม้น
อย่า
ไปดีกว่า
โหเดี๋ยวจะตายครั้งที่สามครั้งที่สี่นะ
เลื่อน ออกออก
นี่อะไรเดนไมต์โอ้
อืมแบบนี้ไง
นี่ไงทางสะพานเราลืมไปแล้วเกือบลืมไปแล้ว
เฮ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเออ
เอออะไร
ไปดีกว่าลงท่อนี้ไปก็จะพบกับทางนี้พิมพ์จำได้ไม่เพิ่งจำได้เมื่อกี้
เป็นตะแกรงแกว่งไกว
อ้าวแล้วมันแกว่งพอดีก็ตกลาวาบัวบัวบัว
โอ้ยมีใครอยู่ด้วยโอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลยูบอย
ไฟลวก
โอ้ยฉันรอไม่ไหวแล้ว
ไปดีอ่ะฉันถึงไปไม่ได้สักทีเนี่ย
ตาดอ๋อไม่โดนโอ้นี่เราต้องหยุดให้ถูกเวลานะ
เฮ้ย นี่มัน เฮ้ยวันไหนสายฟ้าแป๊บหนึ่ง
อุ้ย โหเธอสนิมเต็มเลย เมื่อกี้ฉันเผลอกินน้ำในห้องนั้นมา
โอ้ย
นี่ไง
โอ้น้ำมันเขียวมาก
ป๊อกอู
อินโฟใช่ไหมอินโฟมารี
พร้อมยังอะพร้อมยังอะ พร้อมยังอะ
อย่าไปปิดอ้าวอย่าไปปิด
อย่าไปโดนอย่าไปโดน
ทางปิดไงใช่ป่ะ
อย่าไปโดนอย่าไปโดน
เอ้ย
อย่าไปโดนอย่าไปโดน
เอ้ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนเอ้ย
อย่าไปโดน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 
มายังไงมายังไง
ฉันกลัว
โดนได้ไงอ่ะ
ฉันกลัวฉันกลัว
โอ้ยตก ตกใจจริงแน่ไม่ตกใจจริงเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ฉันไม่โดนอะไรเลยนะ
อุ้ย ดูดูดูในฟิล์มมันดูในฟิล์มมัน
เช็คกัน นี่นะฉันเช็คกัน
อืมอืม เฮ้ย
อ่ารอดแล้วเธอ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันตกใจจริงอ่ะ
แป๊บนึงมาแล้วจ้า
ไปต่อกันเลยพวกเราดูโอ้โห
อุ้ย
อีกนิดเดียวเธอโดนอันนี้ที่แทงแบบแบบ
เฮ้ย
ฉันทำตรงนี้ได้ขึ้น้ใจเลยฉันทำตรงนี้ได้
โอ ย
โดนบทเป็น
ขึ้นใจเลย
โดนบทเป็น
อุ้ย
คึก
น่ากลัวมากอะเธอ
คึกคึกคึกก็อือเลย
นี่เธอฉันจำได้แล้วทางต่อไปพวกเธอรอดน้อยมากเลยอะ
อย่าเข้ามานี่ ปีนเชือก
เชือกอยู่ตรงไหนเชือกอยู่ตรงไหน
รอดยากนะเอ้าไม่เห็นเขามาล่ะ
ว้ายตายแล้วจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วายตายแล้วครับ
สั่งปลาคูจะมาดักซัมปิงอ่ะ
<laughs>
เก่งอ่ะ
จีจีจีเออเดินมาแล้วเออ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 
ตั้งตั้งติ่งตั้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 งปิ่งเอ้
โ
ย
อุ้ยตกที่ทะเลเลยนะ
ห
อันตราย
อันตราย
อุ้ย
ในที่สุดเธอก็รอดมาได้นะ
คอด้วย
อุ้ยเธอดูข้างล่างสิ
อุ้ย อุ้ยเธออุ้ยภาพมีภาพไม่ไม่ไม่สวยงามเลยนะเออ
อุ้ย
อ่าฉันอยู่ตรงนี้แล้ว
ถ้าเธอตกไปเธอโดนสับแน่ๆเลยอ่ะเป็นชิ้นๆแน่ๆ
ใช่
แล้ว
เลย
ใช้เครื่องปั่นและปั่นสตรอเบอรี่เลยสตรอเบอ
ทุกคนอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ
อ้าว
รี่ ก๊อกก๊อกก๊อก
มันดูผ่าแล้วก็ มันตึกตึกตึก
ลงไปเลยแบบโคตรเร็ว
โอ้ยปึ้งโง่เธอก้นกบเธอหักแล้วล่ะ
ขาหักแล้ว
นี่ไงฉันจำตรงนี้ได้
โอ้ยเธอ
กุญแจ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ต้องเอานี้
ฉันอยู่ในคุกนานแล้วฉันแวะซักผ้าแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ย
นี่ไงที่เราต้องถ้าเกิดเราเจอกากบาทแล้วเราห้ามขุดถ้าเกิดเราเจอกากบาทแล้วเราห้ามขุด
<laughs> ขุดเหรอ เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเกิดเราเจอกากบาทแล้วเราขุดอ่ะ
จะเป็นไงฮะ
มันจะมีไซเรนออกมาอ่ะอ้าว
โอ้เราขุดจนหมดแล้วเนี่ยหาจะหาทางออกไม่เจอเลย
โอ้ยนี่แกเจอแล้ว
อ้าว
เย่
โอเค
ไป
และแล้วเราก็จะขึ้นไปเจอ
ไปที่หลังคา
เอ๊ะเอ๊ะ
ตกลงมาอะไรอะไรว่าไงยี่สิบกล่อง
ไอ้มีคนวิ่งมา อย่านะท่าน
ลาก่อน
อย่า
ห้องขังแห่งนี้
อย่า
ที่เธอไปมานานแล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้น
อย่า อย่า
โอ้เราจำได้เราเคยเล่น
โอ้โห
โอ้ยพี่พิมตุยไปแล้วพี่พิมตุยโอ้เธอกระโดดขึ้นไป
อุ้ยกัสเซียเหรอ
แล้วเธอกระโดดลงไปเย้
ที่เธอหยุด
นี่นี่เดินอย่างเอ้ยกระโดดโอเค
ไปดีกว่า
ลาเธอไปรอมันทำไมอ่ะ
ไม่มา
โอ
ยังไม่มา
้
Heart switch
หาสวิชนี่ไงสวิตช์อะ
ไม่
สวิตไม่เจอเจอแต่แคนาดา get ไหมเนี่ยเธอ get มุกเราหรือเปล่า
โอ้ย
อันขวาตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยอันนี้อันนี้ระหว่างนี้
เราดิ
เอออันนี้
เอาเฮ้ยทำไมเปลี่ยนนะ เอา
เรากดทุกปุ่มเลยสิ ได้แล้วอันนี้อันนี้
โอ
เอ้า
้
เอาได้แล้วเหรอ อ่ะ
เอา อ๋ออันที่อะไรอย่างเงี้ย อันที่สามนับจากขวามือเหรอ
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยพิมพ์ไปแล้วเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ฉันเอาคีย์การ์ดก่อนเธอลืมหรือเปล่า
อ้าวเหรอลืม
เดี๋ยวฉันเปิดให้ไม่เป็นไรหรอก
เปิดได้ด้วยเหรอ
ได้เหรอ
กาเตือนวิ่งมาแล้วเลยหมอวีวอวีวอวีวอจำฉันได้ไหมเธอ
รอก็เกวดา
โอ้หน้าเธอหน้าถลายไปเธอก็หน้าถลอกสิ นี่พี่ฟิล์มนะเพิ่งได้บัตรมาแล้วก็ตั้งงานเรากำลังหาทางออกไปนะตำรวจสเลก็โดนนะ
ก็มาเด
วอวีวอวีวอวีวอแล้วก็เอาหน้าไถเอาหลังไถ
ก็มาดีก็มาดีมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไปดีกว่า
โอ้หลังดอก
โอ้ยน้ำเน่า
มา
เน่ามากเลยอะ
ต่อ
ต่อไปเป็นดึงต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 ึง
ตึงตึงตึง
ตึงตึง
ตึง
ตึงตึง
ตึงตึง
ตึงหนึ่งหนึ่ง
ตึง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 
โหเลเซอร์นะ
ตึงตึง
ห้องนู้นอย่างอย่างโหดแต่ห้องนี้อย่างโหดอะ
อย่าบอกนะว่า
ฮัลโหล สวัสดี How are you
อืม
เอ้ย
ฉันอยู่ข้างหลังเธอ
เอ้ยมันไม่เหนียวแล้วเพื่อน
โอ้ยพี่พิมอยู่ไหนเนี่ย พี่พิมโอ้ยโอ้ยเธออีกนิดเดียวเธอจะออกได้แล้วอะทำไมเธอออกไม่ได้อะ
ไปดีกว่า
โหเธอนี่นะ
ผีมาทางนั้นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ผีมาทางนั้นไม่ใช่เหรอ
ผีมาทางนี้ แล้วเราจะหนีไปทางไหนอะเฮ้ยทำไม
หลังแล้ว
ทำไมแบบวิ่งสบายอย่างเงี้ย
เอา
เอ้าอะไร
โอ
อ๋อใช่ใช่
้
ใช้กับดักไงเซนจะมา
อ๋อ
มาสิ
แน่จริงก็มาสิจ๊ะ
กับดักอันเนี้ย นายก็ยังโดนเหมือนเดิมนะ
เอ้ย อยู่ก่อนเราต้องรอไซเรนก่อนไหม
ใช่เราต้องวิ่งไป
รอไซเรนก่อน
ปะเอ้า
ต้องวิ่งไปรอไซเรนก่อนเพราะว่าไซเรนเขาไม่ยอมมา
อ๋อเอาเดี๋ยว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  เราพี่พีมันไม่รอเหรอ ต่างคนต่างแบบว่าไป ยั่วมาแล้วเนี่ย ปอปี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 ปอ
หยุด
ไป
โอ้วีก็สับพอดี
เย้
ทำไมสิ
ใช่ใจ
ต่อมาปล่อยให้เอสคาเลต
อุ้ยออกเลยเลยนี่ออกเลยนี่
ปล่อยให้หนีอ่ะ
มาแล้วรถไฟขบวน
พี่บีไปข้างหน้ากัน
รถไฟการเวลา
สุดท้ายเสียงรถด่วนขบวนจุดท้าย ได้ออกสักที มัวแต่อยู่ในนี้กันอยู่ได้
ในสุดก็ออกในที่สุดก็ออกเอ้ยออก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 ไปที่ไหน
เอ๊ เอ๊ เฮ้ นี่จะเด็ดต้นไม้แล้ว
โอ้
แต่เธอต้องจับตรงนี้ไว้ให้ดีๆแล้วมันจะไหลได้เธอ
เราต้องไปข้างหลังสุด เราต้องหาที่เกาะเอาไว้
ปล่อยให้ไหล ไป ตุ่มนะเรียบร้อยจมน้ำ ห้าตลบ
ตุยคู่
ตอนนี้ผู้ที่รอดชีวิตมีสองคน
เย้
เรารอดชีวิตได้แล้วพี่ฟิล์ม
รอดแล้วรอดสักท
โฟกัสว่าแล้วต่อไปเนี่ยีโฟกัสอ่ะจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเพราะโฟกัสกลัวอุ้ย
เราจะไล่เล่นเขาเล่นเล่นสบายสบาย
นี่ นี่มันไซเรนเวอร์ชันเก่าดิ
อ้าว
โหเธอเล่นโหดมากเลยนะ
เฮ้ย
ฉันจะไปหาเพื่อนฉันไซเรน
และแล้ววันนี้เราก็มาหาตำรวจหัวไซเรนให้หายคิดถึงกันนะใครที่
อ่าก็
คิดถึงแบบนี้นะแล้วก็ชอบก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เฮ้ยเธัอฉันกลับฉันกลับบ้านก่อนนะ
บไปปลาย
กดติดตามด้วยนะ
บ๊ายบาย
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน